หรอก
เรียกซูมไม่ต้องพูดเลยหรอก
ตรงเนี้ยเหรอ ใช่ไหม
อย่าเรียกซูม
ใช่ไหม มันเลิกเล่น
บ้านแกอยู่ไหนเนี่ยฮะ แก้มน้องเนี่ยบ้านแกอยู่ไหนแดง กลับบ้านเลยไป แหมแกเป็นหมาทะเลเหรอฮะ ไปไปไปกลับบ้านไป อิ่มได้แล้วมั้ง แดง ไม่อ๋อ มันไหม้หมดแล้วเนี่ย
ยัง
ยังไรดำปีอย่างเงี้ย ฮะ
เอาให้มันสุกหน่อยเจ้มันไม่สุกนะ
อะไร อะไรมันไหม้อย่างนี้ยังไม่สุกอีกเหรอ
อืม
อุ้ยตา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 ย มันไหม้ไหม้ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้กิน
เออ โอ้เว้ย
ไม่ไม่ไม่อร่อย
บอกให้ต้มยำต้มยำซี่โครงหมูก็ไม่เอา
ทอดอร่อยฟ้า อืม ทอดอร่อย ตอนนี้เราก็จะไปอีกที่ไปพักอีกที่หนึ่ง เป็น
ค่ายเกียรติ
ค่ายเจด
เกียรติอะไรเกียรติสลาพรป่ะ
<laughs> หาดเจดไง
นี่ไง นี่เรามาจากทางนู้นแล้วนะทางแสมสารแล้วนะตลาดแสมสาร
ใช่ อ่า นี่
เราก็งงมอไซค์จอดแล้วเอ๊ะมันจอดทำไมเราเรียก
อืม
นึกว่าเขาเป็นอะไรเนาะ อ้าวทางเข้าตรงนี้ห้ามกลับรถจ้ะ
เราไม่ได้กลับรถเราเข้า เข้าในค่ายทหาร
นี่ครับมาถึงแล้วหาดเจ็ด
อืม
กรมทหารราบ ที่หนึ่ง ไปค้างแรมที่
ไปไหนครับ
ค้างแรมครับ
อ๋อแลกบัตรเนี่ยครับขอรบกวนเจ็ดทางซ้ายหน่อยครับ
ได้
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่เราเข้ามาในค่ายทหารแล้วนะ
ใช่เออเราจะมาส่องหน้าคนทำไม
นะ นี่
เราหลงทางไปเหมือนกันแต่
ใช่
แต่ทางนี้สวยนะ
อ
เขามาถึงเขาก็จะให้แลกบัตรกับประชาชนนะ
ืม อ่าดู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 นี่ไง นี่
นี่
โอเค
แต่ขาออกเราบัตรนี่มาคืนเขาแต่เราจะไปติดต่อตรงไหนอีกทีว่าไปกลางเต็นท์หรือไปตรงไหนไม่รู้ว่าติดต่อว่า
ใช่ เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างใน
ใช่ หรือว่าพักได้เลยเราก็ไม่รู้นะ
อืม เราต้องไปดู นี่ ทางเข้าเขาสวยนะ สองข้างทาง เออ
มี
ข้างในมีปั๊มน้ำมันด้วย ใช่ไหม เออ ดีเลย โอ้โห เยี่ยม นี่เราเจอหาดแล้วนะจ๊ะ หาดอยู่ข้างหน้า ตอนนี้เรายังหา หาที่ ที่อะไรนะพี่เปียกที่จอด
หาที่กางเต็นท์น่ะ
ที่กางเต็นท์
ยังไม่เจอเลยว่าเขากางเต็นท์ตรงไหนกัน
อืม
เดี๋ยวเราจะถามใครได้ก็ยังไม่รู้
อืมเดี๋ยวดูก่อน มันก็มีรถจอดอยู่แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ใช่
จะจอดได้ยังไงตรงไหน พักยังไง เราไปดูก่อนแล้วกัน
นี่ทางสโมสรไม่รู้ติดต่อยังไงเดี๋ยวเราวนไปเรื่อยๆก่อน
อืมอืมอืม ได้ได้ได้ นี่ กองทัพ
เอาไป เดี๋ยวก็มีที่ติดต่อตรงไหน
ที่ติดต่อ อยู่ตรงไซ เราก็ไปดูด้วยกัน ตรงนู้นเลย
อ้าว แม่
อ่า หยุด นี่ เราได้ที่พักแล้ว <laughs> นั่งชิวๆตรงนี้ริมหาด เห็นไหม นี่ อ่าคลื่นกระทบฝั่งอย่างใกล้เลยนะเนี่ย นี่ถึงเวลา ทำอาหารกินแล้วจ้า <laughs> เดี๋ยวเราก็ นอนในรถใช่ไหม
นี่ครับ แม่ออมาถึงก็
ตำแตง
ตำส้มตำเลย วันนี้เราก็น่าจะเหมาหาดอีกหาดหนึ่งนะเป็นหาดเจด
อืม
ชื่อเต็มเรายังไม่รู้เราไม่ได้อ่านป้ายเดี๋ยวเราไปอ่านป้ายให้ดูนะว่าชื่อเต็มคือหาดอะไร
อืม
นี่ครับ มา ดู เนี่ยดูบรรยากาศที่จุดกลางเต็นท์กันนะ ก็ร่มรื่นอยู่นะ เนี่ยครับ ทะเลก็โอเคอยู่มันก็ไม่ถึงขนาดสวยมากนะ แต่ก็ยังพอได้อยู่ นะครับมีนกกับน้องกระรอกอะไรวิ่งในต้นไม้นี่ด้วย มันเป็นลานที่ไม่ใหญ่อะไรมากนะ ก็เป็นลานเล็กๆก็ ยาวอยู่ประมาณ ไม่น่าจะเกินสามร้อยเมตรนะ นี่ครับก็คือมาก็จะมาเจอต้นอะไรเนี่ย เราไม่รู้จักว่าต้นอะไรนู่นครับก็ยาวไปถึงนู่นแหละหาดเขา นะ ถ้ามาตรงนี้ก็ นี่ที่เป็นประมงชาวบ้านเนาะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ที่มองเห็นตึกตรงนั้นก็เป็นของ ติดกับแสมสารนั่นแหละไอ้ตลาดแสมสาร นี่เดินลอดชายหาดไปก็น่าจะไปตลาดแสมสารได้นะเนี่ยมีทางขึ้นหรือเปล่า นี่ครับ นะนั่นแหละครับตรงนั้นแหละ คือตลาดแสมสาร ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูพาไปดูไอ้จุดที่ว่า เราจอดรถนอนเนาะว่าเราจอดตรงไหน ไฟฟ้าเนี่ย ก็ยังมีอยู่ตามต้นไม้นะแต่ก็ ลากสายยาวนิดนึง แต่ละเต็นท์ก็ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนั่นแหละ เพราะเขาจะอยู่ต้นต้นถนนเลยนะ เนี่ยทำไมเราถึง ต้องไปขอ ถามน้องทหารที่อยู่ร้านนะเนาะ ที่ว่าขอน้องเขาอยู่ เขาจอดนอนน้องบอกมาจอดได้เลยน้องเขาดีดีมากเลย นี่ครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นถนน เนี่ยไฟฟ้าอยู่มาเนี่ยแต่รถริมฝั่งนี้ก็ไม่ให้จอดนะ ฝั่งนี้ไม่จอด ถ้ารถมันจอดฝั่งนี้ได้มันก็จะต่อไฟได้เนาะแต่ไม่ไม่ให้จอดนี่เราเลยต้องมาจอดฝั่งเนี้ย เนี่ยเนี่ยให้จอดรถฝั่งนี้แต่ตอนนี้มาพอดีมาถามน้องทหารคนเนี้ย น้องบอกเอามาจอดข้างในได้เลยนี่ครับ นี่ครับตรงนี้เป็นร้านสวัสดิการ นี่ครับ มีขายของจิปาถะอย่างนี้ครับ นี่ครับผม ใครมากางเต็นท์หรือว่ามาพักเนี่ยมาติดต่อน้องก็ได้นะเนี่ยร้านค้าสวัสดิการเนี่ย นี่ครับจุดที่เราจะจอดนอนคืนนี้เราขออนุญาตน้องเขามาจอดตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศร่มรื่นอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักแต่ละห้อง มีห้องพักนะเยอะเหมือนกันนะห้องพัก ไปเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกัน นี่ครับห้องอาบน้ำดู พอดีเราได้มาจอดตรงนี้ไงใกล้ๆมันใกล้ๆห้องน้ำ เพราะเรามีอายุแล้วแหละ ค่อนข้างจะเข้าห้องน้ำบ่อยคืนนึงอ่ะ นี่ครับก็ห้องน้ำก็มี ช่วยค่าบำรุงรักษาเนาะ เวลาทำความสะอาดห้องน้ำนะสิบโมงสิบเอ็ดโมง สี่โมงถึงห้าโมงนี่ครับห้องน้ำห้องน้ำชายทางนี้ นี่ครับก็เป็นโถล้างหน้า อันนี้ก็เป็นที่อาบน้ำ ตรงนี้ก็เป็นที่ฉี่ นี่ตรงนี้ก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่งเนาะ เนี่ย เป็นห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดสะอาด แต่ห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำรวมเนาะก็เป็นสไตล์ของทหาร นี่ครับที่เดิมมองไปนู่นก็จะเป็นบ้านพักแต่ละหลัง นี่ครับ นี่ครับห้องพักหลังนี้หลังสีเขียวนี่หลังสีส้มเนาะหลังนี้หลังสีเขียว แต่ละห้องแต่ละห้องห้องที่ใหญ่อยู่นะ แต่ก็ มีโต๊ะมีอะไรให้นั่งอยู่ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยบาทถึงหนึ่งพันสองร้อยบาทนะนี่ครับก็มีที่นั่งโต๊ะนั่งอะไรให้อยู่ นู่นหลังฟ้าตรงนู้นมันเป็น น่าจะใช่ที่พักเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูนะครับหลังฟ้านะเนาะ อันนั้นน่าจะเป็นพันสองนะ มันมีห้าร้อย มีแอร์ มีแอร์ทุกราคานะ นี่ครับฝั่งนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ว่าเป็นลานกางเต็นท์ ก็ ลานกางเต็นท์ก็จะมาสุดประมาณ ประมาณเนี้ย นะ แต่ต้นนี้ต้นอะไรผมไม่รู้จักนะมีหลายต้นอยู่ แต่ต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลย ต้นเกตหรือเปล่า ต้นกาลเกตหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรกันแน่เนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีปลั๊กไฟ นี่ครับ มีปลั๊กไฟให้เสียบนะ เนี่ยแต่ต้นเนี่ยสวยร่มรื่น ตอนนี้เราก็มารีวิวแม่ออลงทำกับข้าวอยู่ นี่ครับก็โดยหาด จากหาด เจดนี่ไปหาดสอหรือว่าไปหาดกินรีก็ใกล้ๆกันแหละติดๆกันสามหาดเนี้ยอยู่ห่างกันไม่เกิน ประมาณห้ากิโล เก้ากิโลห่างกันประมาณเนี้ย นี่ครับบรรยากาศวิวก็โอเคอยู่ นี่ครับนี่ก็เป็นเรือประมงพื้นบ้าน จอดเต็มไปหมด นี่ครับกำลังออกหาปลากันอยู่ วันนี้คิดว่าได้นอนเหมาลานอีกวันหนึ่ง นี่ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะมีเพื่อนมาแล้วนู่นมีพี่ก็มาอยู่คนหนึ่ง นี่ครับ อาจจะมีเพื่อนนอนแล้ว แต่เราไม่นอนนี่นะเรานอนในรถ หรือว่าเขาจะมาแค่พักผ่อนเราก็ไม่รู้เนาะ ไม่แน่ใจเขามากางเต็นท์ด้วยหรือเปล่า ไม่กล้าไปถ่ายที่ใกล้ๆนี่ อ่ะแม่ออ เสร็จยัง
ยัง
ทำถึงไหนละ
ทำเสร็จแล้วแหละ
โอเค ใกล้แล้วใช่ไหมปิดคลิปให้ที
ได้แล้ว ฮะ
ปิดคลิปให้หน่อย
ปิดคลิปแล้วเหรอ
เออ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดติดตามแม่ออครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะ กับบรรยากาศลมเย็นเป็นสุข ชายหาดทะเล กับส้มตำยั่วๆ นี่เป็นไง
ยังมีต่ออีกนิดนึงนะครับผมยังไม่จบดีนะ
เปรี้ยวหวานหน่อยเถอะ
เดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศชายทะเลไว้แล้วกันนะ
แสงทองยามเช้าส่องทางบนดอย หมอกบางๆลอยล้อมบนฟ้าไกล แม่กับพ่อเปียกเดินยิ้มและ
เห็นแล้วไง
ถือแก้วกาแฟจิบไป มองเข้าไปเพลินเพลิน ลมหนาวโชยพัดดูใบไม้ไหว
เอ็มสอมีใช่ไหมข้างบนใช่ไหม
เสียงลมร้องปลุกใจให้ยิ้มวันใหม่
ใช่ไหม
แม่โอกับพ่อเปียกพาเที่ยวทั่วไทย ชมเมฆชมดาวสายลมหนาวพัดไป สุขมีง่ายแค่ได้เดินเคียงกัน
ไม่อ๋อ
ทุกภาพวันนั้น
มันไหม้หมดแล้วเนี่ย
มีรักเต็ม
ยัง
อย่างไรดำปีอย่างเงี้ย
หัวใจ
ฮะ
เอาให้มันสุกหน่อยเจ้มันไม่สุกนะ
อะไร อะไรมันไหม้ขนาดนี้ยังไม่สุกอีกเหรอ
อืม
อุ้ยตายตายตาย มันไหม้ไหม้ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้กิน <laughs>
เออ โอ้เว้ย
ไม่ไม่ไม่อร่อย
บอกให้ต้มยำต้มยำซี่โครงหมูก็ไม่เอา
<laughs> ทอดอร่อยฟ้า
ลอยไปตามสายลม
อืม ทอดอร่อย
เวลาไม่ต้องมีใครมาแข่ง
แค่ห้าวิสิบวิ
เพราะทุกแห่งคือบ้านของใจ
รู้จักกันเหรอเราอ่ะฮะ รับปามอย่ารับไปออกไป ออกไปรู้จักกันเหรอ